สวัสดีครับ วันนี้ จะนำเรื่องราวของนันทมณพ ผู้ถูกธรณีสูบในสมัยพุทธกาลนะครับ เพราะนันทมณพทำอะไรผิดกับ พระอุบลวรรณาภิกษุณีอรหันต์ผู้ถูกทำร้ายโดยบุรุษในสมัยพุทธกาลชื่อนันทมณพนะครับ เริ่มต้น ฟังเรื่องราวกันเลยนะครับ พระอุบลนาทวีเป็นภิกษุณี ผู้เป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้เป็นเลิศทางด้านการมีฤทธิ์ แต่ทว่า ชีวิตในการเป็นพระเถรีของเธอไม่ได้ราบรื่นเหมือนกับภิกษุณีองค์อื่นนะครับ สิ่งที่เธอต้องพบเจอเป็นสิ่งที่ เลวร้ายสำหรับผู้หญิงทุกคน แม้ว่า จะอยู่ในสถานะภิกษุณีแล้วก็ตามนะครับ ชีวิตก่อนบวชพระเถรี เกิดในตระกูลเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถีนะครับ บิดามารดาของเขาให้ตั้งชื่อเธอว่าอุบลวรรณา เพราะว่าเธอมีผิวพรรณสวยงามเหมือนกับดอกอุบลนะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้ตระกูลบัวสายนะครับ และเธอมีใบหน้าอันงามล้ำเลิศอย่างหาที่เปรียบไม่ได้นะครับ เมื่อเธอเติบโตขึ้นเป็นสาว ความสวยทำให้เธอเป็นที่สนใจมากมายของกษัตริย์นะครับ และบุคคลผู้มั่งมีในชมพูทวีป เศรษฐีพ่อของนางอุบลวรรณา รู้สึกลำบากใจ เพราะ ถ้ายกให้คนใดคนหนึ่ง คนที่เหลือ ย่อมไม่พอใจแน่ ด้วยเหตุนี้เศรษฐีที่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว จึงถามนางอุบลวรรณาว่านางจะบวชในพระพุทธศาสนาได้หรือไม่ ตำนานพุทธเชื่อว่า นางอุบลวรรณาได้สั่งสมบุญมามากมาย นะครับ และตั้งแต่อดีตชาติ ในชาตินี้นางจึงตอบตกลงที่จะบวชในบัดดล นางอุบลวรรณาจึงได้บวชเป็นภิกษุณีในเมืองสาวัตถีในที่สุดนะครับ การบรรลุธรรมของพระอุบลวรรณามีดังนี้นะครับ หลังจากที่บวชแล้วได้ไม่นาน พระอุบลวรรณาได้มอบหมายให้ไปทำความสะอาดพระอุโบสถนะครับ ระหว่างที่กำลังจะเดินเข้า พระอุบลวรรณา จึงจุดเทียนเพื่อให้แสงสว่างช่วงที่พระอุบลวรรณาเห็นดวงไฟดังกล่าว จิตของเธอได้เข้าสู่ความเป็นวิปัสสนา และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในทันทีนะครับ เมื่อได้เป็นพระอรหันต์แล้ว พระอุบลวรรณา จึงเดินทางไปเผยแผ่ศาสนาพุทธหลายต่อหลายแห่ง แต่เวลาพักพระอุบลวรรณา จะกลับมาที่พักบริเวณป่า อันทวันเสมอนะครับ ด้วยเหตุนี้ เหล่าอุบาสกอุบาสิกาจึงปลูกกระท่อมที่พักถวายพระเถรี เพื่อให้เธอได้ทำการพักผ่อนในบริเวณป่าดังนั้นนะครับ ต่อไปนี้ จะนำเรื่องราวของนันทมนพผู้ถูกธรณีสูบ เกี่ยวข้องอะไรกับพระอุบลวรรณานะครับ ก่อนที่พระอุบลวรรณาจะบวชเป็น ภิกษุณี ได้มีชายผู้หนึ่งชื่อนันทมนพเขาเป็นลูกชายของลุงของพระอุบลวรรณานะครับ ดังนั้นเขาจึงมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเธอ นันทมนพหลงไหลในตัวพระอุบลวรรณาตั้งแต่เธอยังไม่บวชนะครับ ถึงแม้เธอจะบวชเป็นภิกษุณีแล้วความหลงไหลดังกล่าวก็ยังไม่คลาย นันทมนพจึงตัดสินใจกระทำการอุกอาจอย่างหาที่ เปรียบไม่ได้นะครับ เขาทราบดีว่าพระอุบลวรรณาจะต้องกลับมา ที่กระท่อมดังกล่าวนะครับ นันทมนพจึงแอบเข้าไปในกระท่อมและไปซ่อนตัวอยู่ในเตียงรอเวลาที่พระอุบลวรรณาเดินทางกลับมานะครับ ในช่วงเวลากลางคืนหรือในเวลาเช้าตรู่ พระอุบลวรรณาก็เดินทางกลับมายังกระท่อมแห่งนั้น เมื่อเธอเข้าไปในกระท่อมและปิดประตู นันทมนพ ก็ออกมาจากใต้เตียงและพยายามปลุกปล้ำพระเถรี พระอุบลวรรณาพยายามห้ามเขาอยู่หลายต่อหลายครั้ง โดยกล่าวว่า คนพาลเธออย่าฉิบหายเลย สาเหตุที่พระอุบลวรรณาห้ามเช่นนั้น เพราะเธอทราบว่า กรรมที่ นันทมนพกำลังจะทำ นั้นหนักหนาสาหัสมาก แต่สุดท้ายแล้วนันทมนพก็ไม่ฟัง เพราะราคะได้ครอบงำจิตใจเขา การห้ามของเธอไม่สำเร็จ นันทมนพทำร้ายเธอ จนสำเร็จความใคร่ หลังจากนั้นก็เดินทางออกจากกระท่อมไป อย่างไรก็ตาม บ้างว่า นันทมนพได้ลอบออกมาหลังจากที่พระอุบลวรรณานอนหลับพักผ่อนไปแล้ว และได้ฉวยโอกาสล่วงเกินเธอระหว่างที่เธอหลับอยู่นะครับ ตำนาน พุทธเล่าว่าเพียงไม่กี่ก้าวหลังจากที่เขาเดินออกไป แผ่นดินก็สูบเขาลงไปในทันทีเช่นเดียวกับพระเทวทัตและนางจิญจมาณิกานะครับ เพราะทนต่อบาปที่เขาทำไม่ไหว นันทมนพ สิ้นชีวิตไปเกิดในอเวจีโดยทันทีนะครับ ต่อมาพระอุบลวรรณาได้รายงานเรื่องทั้งหมดให้ภิกษุณีรูปอื่นทราบนะครับ จนสุดท้ายความทราบไปถึงพระพุทธเจ้า พระองค์จึงทูลเชิญพระปเสนทิโกศลมาเฝ้านะครับ พระพุทธเจ้าตรัสกับกษัตริย์แห่งกรุงโกศลว่า มหาบพิตร แม้กุลธิดาทั้งหลาย ในพระศาสนานี้ และหมู่ญาติอันใหญ่และกองแห่งโภคะมาบวชแล้ว ย่อมอยู่ในป่าเหมือนอย่างกุลบุตรทั้งหลายเหมือนกัน คนลามกถูกราคะย้อมแล้ว ย่อมเบียดเบียนภิกษุณีเหล่านั้นผู้อยู่ในป่าด้วยสามารถแห่งการดูถูกดูหมิ่นบ้าง ให้ถึงอันตรายแห่งพรหมจรรย์บ้าง เพราะฉะนั้นพระองค์ควรทำที่อยู่ภายใน พระนครแก่ภิกษุณีนะครับ กล่าวคือพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าคือ พระองค์ปรารถนา ให้ภิกษุณีทั้งหมดอาศัยอยู่ในเมืองเพื่อความปลอดภัยแทนที่จะอยู่ในป่าที่จะทำให้เสี่ยงอันตรายอย่างที่เกิด กับ พระอุบลวรรณา พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงได้รับฟังก็ทรงเห็นด้วยนะครับ พระองค์โปรดให้สร้างอารามถวายภิกษุณีที่บริเวณฟากหนึ่งของกรุงสาวัตถีตั้งแต่บัดนั้น พระพุทธเจ้าจึงทรงโปรดให้ภิกษุณีอยู่แต่ในเมืองเท่านั้นนะครับและไม่โปรดให้ออกไปอาศัยในป่าอีกต่อไป ต่อมาได้มีเหล่าภิกษุปุถุชนพูดคุยกันในเรื่องของพระอุบลวรรณา และพากันพูดว่าพระอรหันต์ยังยินดีในกามสุข เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบ พระองค์จึงตรัสแย้งว่าพระอรหันต์ทั้งหลายไม่ยินดีในกามสุข เปรียบเหมือนหยาดน้ำ ที่ตกลงบนใบบัวหยาดน้ำเหล่านั้นจะไหลลงไปทั้งหมดโดยไม่ติดอยู่บนใบบัวแต่อย่างใด นะครับ พระอุบลวรรณาได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาแก่สตรีจำนวนหลายพันคนและทำให้พวกเธอได้บรรลุธรรมจนกระทั่งเธอปรินิพพานในที่สุดนะครับ และนี่คือเรื่องราวในพระไตรปิฎกของ สมัยพุทธกาลนะครับ